อากาเซ่ถึงกับอมยิ้มหลังแบมแบมตอบกลับมาร์คเรื่องปล่อยเพลง แบมแบม got seven ตอบกลับหลังมาร์ค got seven ทวิตถามเรื่องปล่อยเพลงต่อไปกับแฟนคลับ กลายเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างศิลปินหนุ่มแบมแบม กันพิมุกภูวกุล กับหนุ่มมาร์คต้วน ที่งานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับอากาเซ่ได้เห็นก็ทำให้ยิ้มตามได้เลยทีเดียว เหตุเกิดจากหนุ่มมาร์คได้ทวิตข้อความถามบรรดาแฟนคลับในทวิตเตอร์ถึงเพลงต่อไปว่าควรจะเป็นอย่างไร Save Me หรือ Lonely ซึ่งต่อมาหนุ่มแบมแบมก็เข้ามาตอบกลับว่ารวมกันเลยเป็น Safely ซึ่งล่าสุดหนุ่มมาร์คก็ได้ตัดสินใจพร้อมทั้งทวิตข้อความบอกเหล่าแฟนคลับว่าได้คุยกับทีมงานแล้ว ตกลงว่าจะปล่อยทั้งสองเพลงเลย โดยจะปล่อยเพลงแรกคือ Lonely ในสัปดาห์หน้า เอาเป็นว่าเรารอติดตามกันดีกว่าว่าหนุ่มมาร์คจะปล่อยเพลงวันไหนอะไรอย่างไร ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ